สวัสดีครับ พบกับ Duck DIY ทำไม่ได้เหมือนเป็ด Do Everything We Can สำหรับวันนี้ก็จะมาทดลองใช้งานจริงมีดใบตายจากจีนนะผม เล่มนี้ไม่ระบุยี่ห้อนะผม แต่เขาระบุชนิดเหล็กนะผมว่าเป็น DC ห้าสิบสาม ซึ่งอาจจะไม่จริงก็ได้นะครับผม แล้วก็ความแข็ง หกสิบเอ็ด เอส อาร์ ซี นะผม เดี๋ยววันนี้จะมาทดสอบการตัดต้นไผ่แล้วก็ไม้อื่นๆนะผมดูนะผม เพราะมีท่านผู้ชม เอ่อคอมเมนต์มาว่าอยากให้ใช้มีดเล่มนี้ตัดกิ่งไผ่ดูนะผม ต้นไผ่นะผมว่ามันจะทนทานไหมทำตรงนี้นะผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะผม กอไผ่ค่อนข้างรกนะผม เดี๋ยวจะต้องตัดเอาตรงนี้ครับผม ไม่ต้องถึงโคนนะผม เพราะเข้าไปลำบากมากเลยครับผม โอเคครับ เริ่มเลยครับไผ่ก้อนนี้น่าจะเป็นไผ่บ้านนะผม ตัวนี้ไม้ค่อนข้างแก่จัดนะผม ดูเนื้อไผ่ครับผม ค่อนข้างหนานะผม ความมีความแข็งมากนะผม ขนาดไม่ใช่โคนจริงๆนะผม ก็สูงขึ้นจากโคนมาประมาณสักสองเมตรห้าสิบแล้วผม ส่วนนี้ที่ตัด โอเค เดี๋ยวเราลองไปตัดเป็นท่อนนะผม ดูนะผม แล้วก็ลองผ่าดูนะผมเดี๋ยวไปที่ตอไม้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปตัด เอ่อ เป็นท่อนไผ่ท่อนนี้นะผม เดี๋ยวเรามาตัดต้น เอ่อ ยางพาราที่ผมตัดทิ้งไว้เดือนครึ่งก่อนนะผม ว่ามันจะเป็นยังไงนะผม เดี๋ยวนี้มาตัดอีกทีหลังครับผม ไม้ก็ เหนียวอยู่เหมือนกันนะผมเพราะว่าตัดทิ้งไว้ เดือนครึ่งแล้วผม ก็จะมีความหมาดของไม้นะผม ไม่ถึงกับแห้งมากครับผมแต่ก็ ไม่สดนะผม เดี๋ยวลองอีกสักท่อนแล้วก็ลองผ่าดูนะผม มีดมีน้ำหนักครับผมเหมือนมีดอิโต้มีดพระบ้านเราแล้วผม เราผ่าดูครับผม ผ่าก็ง่ายๆนะผม ก็ ไม้ก็อาจจะไม่แข็งมากผมไม้ยางพารา สบายๆครับผม โอเค ต่อไปก็จะเป็นการตัด ไม้ไผ่นะผม ตัดเป็นท่อนตรงนี้ครับผม ผมจะตัด ใกล้ๆข้อนะผมข้อปล้องตรงนี้ครับผม เพราะว่าส่วนนี้น่าจะมีความแข็งมากกว่าตรงกลางๆครับผม ไม้นี้ค่อนข้างแก่จัดนะผม มีน้ำหนักมากครับผมเนื้อหนาด้วยครับผมเดี๋ยวลองดูนะผมว่า จะเป็นยังไงครับผม ตรงตานี้ครับผมถ้ามีดไม่แกร่งมีดไม่ดีจริง บินนะผมตรงตามันเนี่ยผมก็แข็งมากครับผม ขาดแล้วครับผม ต่อไปก็ผ่าไม้ไผ่นะผมดูครับผม ใช้ค้อนที่ผมทำไว้คลิปก่อนนะทุบนะผม ง่ายได้นะผม ก็ง่ายได้นะผมสำหรับการผ่านะผมเดี๋ยวลองถากลองเหลาดูครับผม ก็ โอเคนะผมผมว่า คุณภาพ ก็ ตัดไม้ไผ่ตัด ไม้ทั่วไปได้สบายๆนะผม เดี๋ยวเรามาดู ตรงตัวมีดนะผมว่ามีความสึกหรอเสียหายไหมนะผม เท่าที่ดูด้วยสายตานะผมตอนนี้นะผม ก็ปกตินะผมไม่มีบิ่นมีอะไรนะผม มีแค่รอยขีดข่วนไอจากการตัดนะผม แต่ไม่ถึงกับเนื้อถึงเนื้อเหล็กอะไรนะผม นะ คมยังเหมือนเดิมนะผม สัมผัสดูก็ยังคมอยู่นะผม อืม สรุปนะผมมีดใบตายจากจีนไม่ระบุยี่ห้อเล่มนี้นะผม เหล็ก ดี ซี ห้าสาม ที่เขาว่าเนี่ย <laughs> ก็เอามาใช้งานจริงก็ถือว่าโอเคครับผมก็สามารถตัดไม้ไผ่ ลำหนาๆใหญ่ๆแข็งๆนะผมได้สบายๆครับผมตัดขาดนะผม แล้วก็ตัดไม้ทั่วไปก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะผม ก็ ก็ถือว่าคมดีครับนะครับผมไม่ว่าจะการผ่าการตัด แล้วก็ความคงทนหลังจากที่ตัดมาก็ ไม่ไม่มีรอยบิ่นรอยบิดรอยทู่เลยนะผมสำหรับ คมมีดนะผมส่วนที่ตัวด้ามเองก็สลักอาจจะ ดูเด้งๆไปหน่อยนึงครับผมแต่ด้ามก็ไม่ได้ขยับนะผม อืม ก็โอเคครับผมว่านะผม อันนี้ซื้อมาในราคาประมาณห้าร้อยบาทนะผม ก็ขนาดนี้นะผม ใหญ่ขนาดนี้ราคาห้าร้อยบาทก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะผม ก็คุ้มค่ากับการใช้งานนะผม ที่สำคัญก็เป็นสแตนเลสด้วยนะผมไม่มีสนิมนะผม ไอไม่ใช่สแตนเลสสิครับผมสีมันเป็นสแตนเลสนะผมแต่อาจจะเป็นสแตนเลสจริงๆก็ได้ครับผม เพราะ ไอ ดี ซี ห้าสิบสาม ถึงแม้ว่าจะเป็นคาร์บอนก็จริงครับผมแต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะเป็น ดี ซี ห้าสิบสามนะผม ตัวนี้อาจจะเป็นสแตนเลสชนิดหนึ่งผมว่า อาจจะเป็นสแตนเลสเกรดต่ำหน่อยแต่ว่าก็ใช้งานได้ดีครับผมถือว่า โอเคครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะผมก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ